วเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ห่าแม่งวิ่งแซงกูตอนไหนวะ ไม่นั่งได้ไหม เป็นฤทธิ์ดวงมันเจ็บตูด
นั่ง
ไม่ต้องลงเร็ว
เออ
มาแล้วจ้าผีหลอกมาอีกแล้ว เฮ้ยเออ
อะไรอะไร มึงทำอะไร อยู่ดีวิ่งมาแม่งมาอ้าใส่กูมึงเป็นไรนะ โอ้ยลูกบ้านกูแต่ละคน ไม่รู้จะกลัวพี่หรือกลัวมึงดีเลย แม่มึงก็ไม่ลืมนะกูนั่งให้ได้ อืม
คุณพี่
เดี๋ยว
เอ้ามาอีกแล้วครับโอ้โหเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเอาปะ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 อ่า อ่า
ตอนเรียนมึงขยันอย่างนี้ไหมกูถามจริงเถอะ บ้าแล้วแม่เครื่องมึงบ้าไปแล้ว
กิดดาภูมิใจ
กูบอกแล้วอย่าอยู่ไกลกันมากบ้าตามกันไปเลยใช่ไหม
คุณพี่
เดี๋ยวพี่นับเองหนึ่ง
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ไม่ได้ฉันเป็นเมียฉันต้องนับก่อนฉันคือผู้นำเรามากันกี่คนนะ
มากันแปดเปล่า
เรามากันเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดจ้ะ
อย่างนั้นจะนับแล้วนะ หนึ่ง
สอง สาม สี่
ห้า หก
เจอไอ
เจ้
อืม
อย่านับเดี๋ยวกูให้ร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ผมต้องนับ
ไม่ต้องนับหรอก
ต้องนับสิ
กูรู้ มึงก็นับเลขเป็นอยู่แล้วไม่ต้องนับหรอก
นับสิต้องนับก่อนนับกันมา
ไม่เอา
เจ็ด
อ้าว แม่งไม่ให้ตั้งตัวเลยห้ามก็ไม่ทัน ตากูแล้ว
เจ็ด เจ็ด เจ็ด
กูรู้แล้ว มึงจะเจ็ดอะไรนักหน้าเนี้ย เก้า
โอ้โห
เออ
เกินไปนึ่งอะดิ
เอาโทษโทษนั่นงงไงงง เอ๊ะนี่เป็นไง
เอ๊ะแปลว่าอะไรอ่ะ
เอ้ามึงโง่เอ๊ะก็ไปว่าแป้นะดิ
อ้าวนี่ไง
อ่ะแปดก็เจอดีครับโอ้โหแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
นี่เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยเอาใครเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยทีมน้าด้วยเอาใครครับโอ๊ยเดี๋ยวใจเย็นกูเองกูอุ้ยกูคุณล่วงไง กูไม่ใช่พี่ อุ้ยพอโอ๊ยพอพอแล้วมั้งอุ้ยกูตายแล้วละอุ้ย โอ๊ย ไอไอชิบหาย มึงเป็นใครเนี่ย มึงก็ไม่จะเหลือหรอกไอเด็กกับปีไอเด็ก
โอ้โห
โอ้โห ไอยิวนี่มึงทำมากูอย่างนี้ล่ะฮะไอชิบหาย
ไอ้เต้นไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
แม่งชัด